ไปดูต่อกันที่คดีของการทุจริตปุ๋ยนะคะที่เกิดขึ้นหลายปีที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะก็ได้ตัดสินจำคุกนายชูชีพหานสวัสดิ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะรวมถึงนายวิทยาเทียนทองอดีตเลขานุการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นเวลา
ครับ
6 ปีในคดีฮั้วประมูลการจัดซื้อปุ๋ยค่ะหลังจากที่ได้นำตัวนักโทษเข้าสู่เรือนจำแล้วนะคะเช้านี้ค่ะผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษของกรุงเทพมหานครคุณอายุธสินทพพันธ์นะคะก็พูดถึงการคุมขังนายชูชีพกับนายวิทยาบอกว่าเช้านี้นักโทษใหม่ทั้งสองคนสามารถรับประทานอาหารได้ปกติแต่ว่าต้องมีการประสานแพทย์จากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้เข้าไปตรวจร่างกายของทั้งสองคนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นผู้ต้องขังที่มีอายุมากแล้วนะคะอย่าง คุณชูชีพเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นผู้สูงอายุค่ะอายุมากกว่า70 ปีแล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคโดยเฉพาะความดันสูงต้องรอแพทย์ให้ความเห็นก่อนว่าจำเป็นถึงขั้นที่ต้องย้ายไปอยู่ที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือเปล่าแต่ว่าขณะนี้คุมขังเอาไว้ภายในแดนพยาบาลของเรือนจำก่อนค่ะ
ครับคุณอายุธยังบอกด้วยนะครับว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือรับรายงานนะครับว่ามีบรรดาญาติของคุณวิทยาและก็คุณชูชีพนะครับก็เดินทางมาขอเข้าเยี่ยมจำนวนมากนะครับซึ่งตามกฎแล้วคุณผู้ชมครับตามปกติเรือนจำก็จะให้ญาติเข้าเยี่ยมนะครับรอบเช้า1คนรอบบ่าย1คนแต่กรณีนี้นะครับก็ขอให้รวมกันเข้าเยี่ยมพร้อมๆกันต่อรอบไปเลยนะครับทางนี้เองนะครับก็บอกว่าไม่ได้หนักใจอะไรในการดูแลนักโทษเนื่องจากปัจจุบันนะครับก็มีข้าราชการอดีตนักการเมืองหรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้าเรือนจำหลายคนนะครับเพราะการดูแลเองก็เป็นปกตินะครับเช่นเดียวกับนักโทษทั่วไปไม่ได้มีสิทธิพิเศษอื่นๆแต่อย่างใดนะครับก็ยืนยันชัดเจนว่าดูแลทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ